ครับมื้อนี้มาเปิดกล้องของเล่นใหม่นำกันครับ ครับผมได้สั่งไม้เซลฟี่แบบติดตามหน้ามาครับ เนี่ยครับ มาเปิดกล้องพร้อมกันครับว่ามันสิใช้ได้บ่ได้แนวใด เพราะว่าผมเองก็ยังบ่เคยใช้ยังบ่เคยมีครับ เห็นแต่เพิ่นโฆษณาขายอยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube ครับ ก็เลยลองสั่งเอามาใช้ลองเบิ่งครับ เพราะว่าเวลาผมไปรีวิวข้างนอกครับ ไปคนเดียว มันก็บ่มีคนถ่ายให้เนาะครับเนาะ อืมอยากเห็นรูปเห็นเงาเจ้าของบางที่ก็เห็นได้แค่ใบหน้า เนี่ยครับ แกะออกมาแล้วก็สิเห็นเป็นกล้องอย่างซี้ครับ อืม เนี่ยนะครับ ลักษณะของเขา ครับใช้งานแนวใดนั้นผมก็ได้เบิ่งเขารีวิวใน TikTok มาแล้วครับ ว่าเปิดตรงใดปิดตรงใดเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้แกะออกมาแล้วก็เห็นเป็นกล้องครับกลมๆครับ แล้วก็มีที่หนีบมือถือใส่ครับ ส่วนเอกสารที่แนบมาครับ อืมก็สิมีรายละเอียดมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาอหย่างละครับ ผมก็เรียนมาน้อยครับก็บ่ต้องอ่านกันแหละครับ แล้วก็ข้างในก็สิมีสายชาร์จครับสำหรับชาร์จ ชาร์จไฟส่องแสงสว่างสองอันที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละครับ แล้วก็ชาร์จตัวเครื่องเนี่ยครับ ให้มาสองอันครับท้ายซี่ครับสำหรับสายครับเป็นท้ายซี่ อันนี้คือฐานฐานของของกล้องเซลฟี่อันนี้แหละครับเเวลาเราตั้งไว้โต๊ะไว้อย่างอยากเซลฟี่แบบที่ว่าอยู่ในบ้านครับ วางบนหลังโต๊ะครับก็สิง่ายมันก็สิบ่ล้มครับ เพราะว่ามีฐานให้ครับคันใส่ฐานแล้วเวลาใส่มือถือหนีบเข้าไปมันก็สิบ่เอียงซ้ายเอียงขวาครับ เวลามันจับใบหน้าเฮาเนี่ยครับ มันก็สิหมุนตามครับสำหรับกล้องตัวนี้ครับ ครับมามาเบิ่งกันต่อไปครับ ว่าการใช้งานสิเป็นแนวใดอ่าผมก็สิพิจารณาครับวิธีใช้วิธี หมุนของเขาครับ ว่าเอาอันใดใส่หม้องใดครับ สำหรับคนที่ยังบ่เคยใช้คือกันกับผมเนี่ยครับ ก็เบิ่งไปพร้อมๆกันนี่แหละครับเนี่ยครับ ผมเปิดแล้วผมก็เบิ่งลักษณะการหมุนของเขาอยู่ครับสิขึ้นไฟเขียวๆครับโชว์อยู่เวลาผมเดินไปทางใดเขาก็สิหมุนตามครับยังบ่ทันได้ใส่โทรศัพท์มือถือครับตรงนี้ครับเพียงแต่แกะกล้องออกมาก็ทดลองเบิ่งก่อนครับว่าสิใช้แนวใดเบิ่งมองหนีบมองหยังอยู่ครับยังบ่ทันได้มั่นใจเนาะครับเนาะครับทีนี้ก็มาลองใส่มือถือเข้าไปเบิ่งครับว่ามันสิหมุนตามครับแล้วก็ใช้งานได้จริงบ่นี่แหละครับใส่มือถือเข้าไปแล้วครับผมก็สิเดินครับเบิ่งระยะครับเบิ่งระยะความห่างครับว่ามันสิเป็นจังใดครับเนี่ยครับระยะที่เหมาะสมครับก็สิอยู่ประมาณสามเมตรครับนี่ครับเดินไปเรื่อยๆหมุนตามเฮาไปเรื่อยๆครับไกลออกไปแน่จักน้อยครับเขาก็สิลึกลักลึกลักครับถ้าเฮายับเข้ามาเขาก็สิจับระยะได้ครับอืมนี่แหละครับการใช้งานกล้องอัจฉริยะหรือว่าไม้เซลฟี่อัจฉริยะครับอ่านี่ครับมีตัวกดปิดเปิดกล้องครับรีโมทให้ครับเอาครับคันไผอยากได้ไว้ใช้ครับก็หาเบิ่งตาม TikTok ตาม Lazada นะครับนี่ครับผมยับไปไกลๆเขาก็สิมองบ่เห็นครับนี่มีขายครับผมบ่ได้ขายนะครับอันนี้รีวิวการใช้ลองเบิ่งครับให้ไอ้น้องเฮาผู้ที่กำลังตัดสินใจสิซื้อครับว่ามันสิใช้งานได้จริงผมชอบทดลองครับของเล่นใหม่ๆครับครับสิ่งที่ขาดบ่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับบางที่ก็จำเป็นต้องใช้ครับผมก็ต้องมีไว้คือกันครับอันนี้คือเป็นกล้องเสริมสำหรับการเดินทางคนเดียวครับ